วันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ วันนี้นะคะมาร่วมงานมามาพูดคุยเกี่ยวกับหนังภาในภาพยนตร์ใหม่นะคะ The First Omen ต้องต้องชื่นชมมาก ๆ เลยเพราะจริงๆแอนเป็นคนที่ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยชอบดูหนังผี แล้วก็ไม่ค่อยชอบดูอะไรที่น่ากลัว
เออ
เพราะว่าแอนเป็นคนที่ค่อนข้างใจอ่อนนิดนึง
เออ
<laughs> ใช่แต่ว่าพอได้ดู trailer แล้วเห็นว่ามันไม่ใช่หนังผีเลย แต่ว่ามันเป็นเกี่ยวกับ psychological thriller ที่จะทำให้คนแบบคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นทำไมมันเกิดขึ้นแบบนี้ แล้วก็เกี่ยวกับศาสนานิดนึงว่าแบบคนเขา believe หรือว่าเขาแบบนับถืออะไรบ้างถึงเขาเป็นแบบนี้ มันก็เป็นอะไรที่แบบค่อนข้าง
อืม
interesting มากๆ แล้วก็แอนคิดว่าแอนจะไม่กลัวตอนเข้าไปดู
เออ เหมือนเป็นการเปิดใจให้เราแบบดูหนัง Horror อย่างงี้เลยไหม่คะ
ใช ใช่ค่ะ
อืมมีจุดไหนที่เราแบบดู teaser แล้วแบบมันตกใจอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าตอนเลย
ทุกตอนเลยค่ะ
เออ
<laughs> ใช่เพราะเหมือนแบบมันมีมีขั้นตอนเยอะมากแล้วก็เราต้องต้องตามด้วยกับหนังว่าโอเคอะไรจะเกิดขึ้นไม่ใช่แบบเราไปดูหนังแล้วก็เราแบบลืมตัวไปเราต้องโฟกัสเราต้องดูว่าโอเคคนนี้เกิดเกิดมาแบบนี้ถึงเขามาเป็นแบบนี้ทำไมถึงเขาทำแบบนี้คือมันเป็นอะไรที่ interesting มากเลยค่ะ
ฝากฝากหน่อยค่ะ
หนังเรื่องนี้
ค่ะก็ฝากผลงานด้วยนะคะ
ครับฝากหนังเรื่องนี้
ฝากหนังเรื่องนี้ด้วยฝากหนังเรื่อง
อ๋อหนูว่า
เออ
นี้
ฝากผลงาน
เออ
ฝากทุกคนมา
เออ
<laughs> มาดู The First Omen นะคะ อยากมาเชิญชวนทุกคนมาดู First The First Omen กับแอนนะคะ เป็นหนังที่เกี่ยวกับ psychological thriller นะคะ ถ้ากลัวหนังผีไม่เป็นไรนะคะ เพราะอันนี้ไม่ได้เน้นผีค่ะ เราก็มาดูในภาพยนตร์ได้นะคะ เพราะว่าถ้าดูที่บ้านมันจะไม่เหมือนกัน
อืม
ก็ถ้าใครดูแล้วก็แท็กแอนมาบอกว่ากลัวน่ากลัวหรือไม่น่ากลัวแล้วก็เดี๋ยวแอนตามมาค่ะ
เออ เป็นหนึ่งในคนที่กลัวหนังผีไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ
อ่าแอนช่วงนี้วิ่งงานชุมเลยเป็นไงคะ
ทุกวันค่ะก็ไปเรื่อยๆค่ะไม่ไม่เหนื่อยไม่ไม่จมไม่ไม่อะไรค่ะก็ไปเรื่อยๆ have fun joy ๆค่ะ
คิวแน่นขนาดไหนคะตอน
เร
ทุกวันค่ะทุกวันสองสามงานใช่
นี้ ทุกวันเลย
เรามีเวลาได้พักผ่อนบ้างไหมคะพี่แอน
ยังค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่ามันยังมีความสนุกด้วยกับงานเลยเราไม่ได้แบบเหมือนเราตื่นขึ้นมาแล้วบังคับตัวเองมันยังแอนยัง have fun อยู่ก็ชื่นชอบทุกคนที่ได้ทำงานด้วยค่ะ
งานแน่นแบบนี้ทำงานทุกวันเนี้ยมันมีส่งผลต่อสุขภาพเราบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่แอน
มีมีอยู่แล้วค่ะจริงๆตอนที่เราทำงานเยอะมากแล้วก็เราไม่มีวันพักมันก็จะมันจะมีผลกับสุขภาพจิตของเราแล้วก็สุขภาพร่างกายของเราด้วยด้วยที่เราไม่ได้ออกกำลังกายหรือว่าไม่ได้มีเวลาส่วนตัวที่จะไปแบบ meditate หรือว่าหาเวลาที่จะเอ่อเข้า center ของตัวเองอยู่แล้วเราก็ต้องหาเวลาอยู่กับ positive คนที่ positive หรือว่าหาเวลานิดนึงที่เราแบบไปนั่งพักสมองแป๊บหนึ่งด้วย เพราะบางครั้งมันก็หนักแล้วก็เหมือนแบบเราไม่มีใครที่จะคุยด้วยเราจะ stress แล้วก็มันจะออกมาในร่างกายเราก็ถ้าถ้าใครมีอยู่ในช่วงที่เครียดนิดนึงก็ขอให้เขาเอาเวลาไป
อืม
center ตัวเองแล้วก็ไปแบบไปต้องไปหาความช่วยเหลือที่ต้องการ
งานเยอะแบบนี้เรามีการ heal ตัวเองยังไงบ้างคะเพื่อจะปลุกแบบมาทำงานทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแอนเป็นคนที่ตอนทำงานเสร็จแล้วแอนบางครั้งจะลืมไปเลยว่าเมื่อวานเกิดอะไรเกิดขึ้นเมื่อวาน เพราะว่าแอนเป็นคนที่ทำแล้วแล้วก็ไปเรื่อยๆ the day goes on life goes on ถ้าเราไปกังวลว่าเราควรจะทำอะไรดีขึ้นเหมือนเมื่อวานมันก็จะเสียเวลาของเราเลยแอนพยายาม stay positive กับตัวเอง แล้วก็พยายามหาจุดในวันที่แอนมีความตื่นเต้นกับมันแล้วก็ไปเรื่อยๆค่ะ
อืม เมื่อวานมีเอ่อทาง Chinese ได้เดินทางมาออกงานที่เมืองไทยแล้วทางแอนโทเนียได้เจอบ้างหรือยังล่ะคะ
ใช่ ได้เจอค่ะ ได้เจอเมื่อวานที่เซ็นทรัล
อืมเป็นยังไงบ้างครับพูดคุยอะไรกันบ้างไหมเอ่ยระหว่าง
จริงๆมันไม่ได้มีเวลาพูดกับเขามากมากเพราะว่ามันเหมือนแบบเวลามันน้อยแล้วก็จริงๆแอนติดงานด้วยแอนแค่มา say hello แล้วก็ต้องรีบไปไปถ่ายงาน แต่ว่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะได้เจอพรุ่งนี้ด้วยค่ะ ก็ happy ที่ได้ที่เขาได้มาเจอไทยแลนด์ครั้งแรกแล้วก็มาลองชิมอาหารของเรามาเจอคนของเราแล้วก็มาใส่เสื้อผ้าของคนไทยด้วยค่ะ
อืมเราแบบมีนัดนอกรอบพาไปทัวร์ไทยแลนด์อะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
คิดตอนนี้เอ่อ visit แรกอาจจะไม่ค่ะ เพราะว่าแอนยังไม่มีเวลาใน schedule ที่ที่ว่าง แล้วก็เขาอาจจะยุ่งด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวต้องคอยดูค่ะ
อืมเขามาไทยแบบนี้มันจะมีแบบงานร่วมกับเราแบบไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
ณตอนนี้ยังไม่ทราบค่ะ แต่ว่าหวังว่าจะมีอะไรบ้าง
อืมเรียกว่าถ้ามีมางานคู่เราเราก็พร้อมที่จะแบบรับ
พร้อมอยู่แล้วค่ะ
อืมงั้นในขณะนี้พูดถึง Omen ไปแล้วเนาะเรื่องเด็กหัวทองเราก็มีชิมลางภาพยนตร์สยองขวัญถูกไหมคะเออแต่ด้วยความที่เราเป็นคนกลัวผีแต่เราเล่นหนังสยองขวัญเนี่ยเราแบบ
<laughs> ค่ะ แอนจริงๆมันเป็นเรื่องตลกมากๆเลยเพราะว่าแอนเป็นคนที่กลัวผีกลัวหนังผีอะไรที่น่ากลัวไม่ชอบไปในแนวนั้นแล้วประเด็นคือทุกอย่างที่แอนทำคืออะไรน่ากลัวมันจะมาหาแอนตลอดได้เล่นหนังผีมาพูดถึงหนังหนังน่ากลัวคือเหมือน energy มันดึงดูดมันเข้ามาแต่ว่าแอนเอ่อ
อืม
grateful มากๆค่ะที่ได้รับโอกาสนี้
อืมเราตื่นเต้นไหมคะที่แบบ
ตื่นเต้นมากๆ
ได้รับโอกาสเล่นหนัง
แล้วอืมจะทำการบ้านหนักขนาดไหนคะเพราะว่าด้วยความที่เราก็กลัวกลัวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แอนคิดว่ามันเกี่ยวกับการทำใจมากกว่าค่ะว่าโอเคมันไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่เราเห็นในภาพยนตร์แต่ว่ามันมีหลายอย่างเบื้องหลังที่แบบมันยังตลกอยู่ที่จะทำให้เราทำงานได้เรื่อยๆค่ะ
อ่าสุดท้ายนี้ให้เราฝาก
ค่ะผลงานช่องทางการติดตามของแอนโทเนีย
ผลงานของเราหน่อยค่ะ
ค่ะก็ฝากตามผลงานของแอนด้วยนะคะเดี๋ยวเดือนนี้วันที่สิบสองถึงสิบห้า
หน่อย
<laughs> เดี๋ยวแอนจะได้ไปเดินทางเป็นนางนางสงกรานต์นะคะวันที่สิบสามอยู่ที่กรุงเทพสิบสี่ไปเชียงใหม่แล้วก็สิบห้าไปขอนแก่นค่ะก็ถ้าใครอยู่ในจังหวัดที่แอนอยู่ก็ฝากมา
เออ
say hello ด้วยนะคะแล้วก็มาสาดน้ำด้วยค่ะเพราะว่าอาจจะร้อนช่วงนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกัน this สงกรานต์
เออโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ